สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ชุดโค้งสุดท้าย ก่อนจะไปรับชมนะคะ เรามาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พี่น้องอาจจะมืดนิดนึงนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานเนาะ สำหรับนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเมื่อวานเนาะ เฉพาะกิจออก เก้าแปดสาม นะคะ เก้าแปดสาม นะคะ พี่น้องตัวเด่นเข้า เก้า แล้วก็ แปด นะคะ ฟันที่ เก้า เนาะสำหรับตัวเจาะ แปดสาม นะพี่น้องหลุดไปนะคะ ก็ต้องกลับขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเจาะบ่เข้าเนาะ แล้วก็ล่างออก ห้าสอง นะคะสำหรับ ห้าสอง ก็หลุดนะคะ พิเศษออก สองสี่สี่ พี่น้อง สองสี่สี่ ก็หลุดนะคะ สำหรับพิเศษล่างออก แปดสี่ เนาะพี่น้อง แปดสี่ เด้ออันนี้เขียนผิดเนาะจ้ะ แปดสี่ นะคะสำหรับ แปดสี่ เนาะก็มาในชุดกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะมาตัวกลับนะคะ อยู่ในชุดกันเนาะพี่น้องเข้าตัวเด่นเนาะ แล้วก็ปกติออก เก้าห้าเจ็ด นะคะ เก้าห้าเจ็ด มาตัวเด่นนะคะ แล้วก็ตัวฟันเนาะสำหรับ ห้าเจ็ด เนาะพี่น้อง ห้าเจ็ด ก็หลุดไปนะคะ เจาะไม่เข้าเนาะ มาแค่ตัวเด่น แล้วก็ปกติออก เก้าศูนย์ ล่างเนาะ เก้าศูนย์ ล่างนะคะ มาตัวกลับที่สาวออนเน้นให้เนาะพี่น้องสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ เข้า เอ่อ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะอยู่ในชุดเน้นนะคะ แล้วก็ตัวเด่นก็เข้าเนาะพี่น้อง ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ฟันที่เก้านะคะ มาหมดเลยนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ วี ไอ พี ออก เจ็ดสองหนึ่ง สำหรับ เจ็ดสองหนึ่ง เนาะพี่น้องตัวนี้ก็หลุดไปนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ออก แปดเก้า สำหรับ แปดเก้า เนาะพี่น้อง แปดเก้า ก็ไม่มีเนาะพี่น้อง ตัวเด่นเข้าหมดเลยนะคะ หลุดเนาะสรุปแล้วเข้าพิเศษแล้วก็ปกตินะคะ พี่น้องยินดีด้วยเนาะถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาตามโค้งสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบ กันต่อเลยนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบ นะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องตัวเด่นก็จะมีเด่นศูนย์แล้วก็เด่นเก้านะคะ แล้วก็เด่น สี่เนาะพี่น้องตัวฟันนะคะ ฟันที่เก้าชุดเน้น ศูนย์เก้า เก้าห้า เก้าแปด นะคะ แล้วก็ศูนย์ หก ห้าศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์สี่นะคะ แล้วก็ ศูนย์ สาม ชุดกันนะคะก็จะเป็นเก้าสี่ เก้าหก สี่แปดนะคะสำหรับชุดกันเนาะตัวที่ชอบแล้วก็จะเน้นให้นะคะ ไปแบบรวดเร็วนะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่ชอบก็ยังเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะแล้วก็เก้าแปดนะคะ แล้วก็ศูนย์แปด เก้าห้านะคะ ในชุดกันก็จะเป็นสี่แปดนะคะพี่น้อง ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองจดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็แตกสองหน่อยเนาะพี่น้อง ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ก่อนออกไปฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ